เดี๋ยวมานอนแอบตรงนี้รอ airdrop ลงสักหน่อยครับ เป็นจุดที่แนะนำให้มาแอบได้นะ ถ้า airdrop ลงแถวนี้ครับ
Watch this location. Understood.
เป็นมุมนี้เลยครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยสังเกตกันนะ เหมือนว่าเพื่อนจะบวกกันอยู่ข้างๆครับ มีคนยิงกันอยู่ข้างหน้านะ ยิงกับเพื่อนเรานี่แหละครับ แต่ว่าเรายังมองไม่เห็นคนครับ มีคนวิ่งผ่านข้างหน้าแต่ว่ายิงไม่ทันครับ เรียบร้อยไปหนึ่งนะ แล้วบอทมาเพิ่มอีกครับ ตอนนี้อยู่ตรงหลังหินไม่รู้ว่าเพื่อนเราซ้ำหรือยังนะ แต่ดูจากสถานการณ์นี้เพื่อนน่าจะซ้ำหมดแล้วครับ ตอนนี้เพื่อนเราวิ่งเคลียร์ที่แล้วนะ น่าจะหมดแล้วครับ เดี๋ยวไปดูของนิดนึงครับ ข้างบนนี้น่าจะเป็นบอทวิ่งขึ้นนะ ตรงนี้มีกองอยู่เพียบเลยครับ ตัวนี้เป็นตัวที่เรายิงได้ครับ ปืนหายไปแล้วครับ ตอนนี้คือเหลือแค่เกาะนะ กระเป๋าก็ไม่มีครับ ไม่รู้ว่าหายไปไหนแล้วครับ ไม่รู้ว่าปืนอยู่กับใครนะ งั้นปล่อยไปแล้วกันครับ ลงมาข้างล่างนะ เพราะว่า airdrop อยู่ข้างๆครับ ด่านนี้นี่ถ้า airdrop ลงฝั่งไหนนี่แนะนำว่าหามุม ยิงได้เลยครับ
Watch this location.
หรือไม่ก็หามุมดักนะ
Understood.
เพราะว่าคนมาค่อนข้างที่จะเยอะเลยครับ ถ้าใครไม่มาเป็นตี้จริงๆนี่บอกเลยว่าออกยากครับ
Watch this location.
โอกาสที่จะได้ของแดงนี่แทบจะเป็นศูนย์ครับ
Understood.
ที่จริงตรงนี้ก็แอบได้นะ แต่ว่าเกมนี้ไม่มีคนแอบครับ เดี๋ยวใส่ thermo วิ่งหานิดนึงครับ Airdrop อยู่ตรงแถวเพื่อน mark ไว้นะ แต่ว่าข้างหน้านี้มีเสียงปืนด้วยครับ ตรงนั้นน่าจะเป็นศพคนนะ ตรงนั้นก็มีคนตายครับ แถวนี้นี่ยิงกันลืมเลยนะ เรียบร้อยครับ เหมือนว่าจะเป็น thermo ด้วยนะ แต่ว่าซ้ำไม่ได้ครับ เรียบร้อยไปอีกหนึ่งครับ กระสุนหมดพอดีนะ เดี๋ยวขอถอยมาใส่กระสุนนิดนึงครับ ถอด thermo ก่อนเลยนะ ตอนนี้เพื่อนเราช่วยเล่นอยู่ครับ ถือว่าตีนี้นี่เป็นตีที่ดีใช้ได้เลยครับ
Watch this location.
มีเสียงขึ้นข้างหน้านะ เหมือนว่าจะเป็นตัวที่เรายิงไว้ครับ เสียงนี้ค่อนข้างที่จะไกลเลยนะ เรียบร้อยไปอีกหนึ่งครับ ตัวนี้น่าจะเพื่อนเรายิงครับ ยิงแล้วตายเลยนี่เหมือนว่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วครับ แล้ว thermo ติดยุทธภัณฑ์ด้วยครับ ตัวนี้ไม่มีของแดงสักชิ้นเลยครับ
Watch this location.
เดี๋ยวต้องกลับไปเคลียร์ของแล้วครับ ตอนนี้นี่ของเต็มตัวเลยนะ ไม่รู้จะมีตี้มาเพิ่มหรือเปล่าครับ ตัวนี้ไม่ใช่ตัวที่เรายิงไว้จริงด้วยครับ เพื่อนเรายิงไว้ก่อนนะ ไปดูข้างล่างนิดนึงครับ ตัวที่เรายิงตัวที่สองนะ ไม่รู้ว่าจะมีของแดงหรือเปล่าครับ วันนี้มีกระเป๋าใหญ่ด้วยครับ ตอนนี้ที่เก็บของไม่มีเลยครับ กระเป๋าเต็มแล้วนะ เดี๋ยวต้องแงะของแต่ง เอ็ม เค นิดนึงครับ เอ็ม เค นี่ผมน่าจะเก็บไม่ได้แล้วครับ กระเป๋าเต็มแล้วนะ แล้วข้างบนเหมือนว่าจะมีคนด้วยครับ เรียบร้อยไปหนึ่งครับ แต่ว่ายังดาวอยู่เลยนะ เดี๋ยวต้องซ้ำก่อนครับ แหมเสียงตอนเจ็บนี่ขนาดระยะนี้ยังเจอเลยครับ ยังขึ้นในบนหัวอยู่เลยนะ ขึ้นเป็นขึ้นเสียงครับ คนนี้ตายแล้วไปเคลียร์ของข้างในดีกว่าครับ
Thanks.
เดี๋ยวทิ้งของไว้ตรงนี้แล้วไปดูของข้างบนก่อนดีกว่าครับ ก่อหกนี่แตกแล้วนะ ถึงจะคุณภาพค่อนข้างที่จะดีก็เถอะ แต่ไม่รู้จะเก็บได้หรือเปล่าครับ ตอนนี้วิ่งมานี่ไม่เจอคนเลยครับ ไม่รู้ว่าอยู่ไหนหมดนะ มีกระเป๋าใหญ่แต่ว่าไม่มีของอะไรเลยครับ มีแค่ของยิงทั้งนั้นเลยนะ เดี๋ยวต้องหยิบ เอช โฟร์ ไปด้วยครับ เอช โฟร์ นี่ปืนค่อนข้างที่จะดีเลยนะ แต่เสียดายกระสุนแพงไปหน่อยครับ เอ อาร์ ห้าเจ็ด นี่น่าจะแงะได้แค่ของแต่งครับ เอาไปทั้งปืนไม่น่าจะไหวครับ เดี๋ยวกลับไปเคลียร์ของข้างล่างก่อนเลยครับ เคลียร์เสร็จได้มาหนึ่งล้านเจ็ดนะ กหกนี่เก็บไม่ได้ครับ พยายามเคลียร์ของดีที่สุดแล้วนะ แต่ว่าได้แค่นี้จริงๆครับ ที่เหลือนี้ให้เพื่อนไปนะ เห็นว่าเพื่อนกระเป๋าเล็กก็แจกกระเป๋าไปด้วยครับ ที่จริงเราเก็บกระเป๋าไปได้นะ แต่ว่าไม่เอาดีกว่าครับ ให้เพื่อนใส่เก็บของดีกว่านะ เอ เอ็กซ์ นี่ก็เก็บไม่ได้ครับ เสียดายนิดหน่อยนะ ก่อนกลับนี่แวะถ่ายรูปทำปกคลิปนิดนึงครับ ไม่รู้จะสวยหรือเปล่านะ แต่ว่าแคปไว้ก่อนครับ เกมนี้ได้มาสี่คิวครับ หนึ่งล้านเจ็ดนะ เก็บที่เหลือไม่ได้ครับ น่าเสียดายนิดหน่อยอะ มีแต่ตัวก่อห้าก่อหกทั้งนั้นเลยครับ ก่อเล็กกว่านั้นนี้ไม่น่าจะเจอครับ มาต่อกันในเกมที่สองครับ เกมนี้แวะมาเปิดเซฟนิดนึงนะ เซฟนี้เปิดไม่ค่อยเจออะไรเลยครับ บอทเลงฝั่งนู้นนะ ไม่รู้ว่าจะเจอคนหรือเปล่าครับ และบอทยิงคนฝั่งนู้นด้วยครับ ตรงนั้นไม่มีเพื่อนเรานะ น่าจะมีคนมาแล้วครับ
Watch this location.
เรียบร้อยครับ จังหวะนี้เกือบตายนะ ดีที่ไม่หันไปยิงบอทก่อนครับ ไม่งั้นนี่โดนสวนตายแน่นอนครับ ไม่รู้มีเพื่อนเขาอยู่ด้วยหรือเปล่าครับ เดี๋ยวดูของนิดนึงนะ คนนี้ใส่เป็นเกาะห้าครับ ปืนก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่ก็เก็บไปได้ครับ ไงเอาแค่ของแต่งก็พอนะ มีแม็ก เอ เอ็กซ์ ด้วยครับ แต่ว่าไม่มีกระสุนเลยนะ Airdrop ลงใกล้ๆเลยครับ เดี๋ยวต้องดู airdrop ก่อนนะ ยิงล่ม airdrop เพื่อให้ลงเร็วๆนะ คนที่อยู่ไกลจะได้วิ่งมาไม่ทันครับ เราเน้นรีบเก็บของและรีบกลับครับ แถวนี้ไม่มีที่แอบครับ เดี๋ยวนอนรอตรงนี้เลยนะ เราจะได้รีบเก็บและรีบกลับนะ แล้วฝั่งนู้นมีคนเคาะมาด้วยครับ ไม่รู้ว่าเป็น thermo หรือเปล่านะ smoke ไว้ก่อนเลยครับ ถ้า smoke เรายิงผ่าน smoke นี่เป็น thermo แน่นอนครับ
Watch this location.
เพื่อนเราตอนนี้ไม่ดูให้เลยนะ
Location.
แล้วยิงไม่ตายด้วยครับ แต่ว่าไม่ใช่ thermo นะ เรียบร้อยครับ คนนี้ยัง down อยู่เลยนะ เดี๋ยวต้องรีบเก็บของแล้วครับ ตอนนี้เหลือเจ็ดสิบวิครับ ไม่รู้ว่ามีเพื่อนเขาอยู่หรือเปล่านะ มาช่วงพายุหิมะพอดีครับ รีบเก็บของรีบกลับดีกว่านะ แล้วอันสุดท้ายเก็บไม่ได้ครับ แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วครับ
โอ้เกินเพื่อน
วิ่งตรงๆนี้น่าจะโดนดักครับเดี๋ยวอ้อมนิดหน่อยนะ
เล่นด้วยกันทำไมไม่แบ่งกันเลยวะ
กลับตรงนี้ไม่น่าจะรอดครับ เกมนี้ถือว่ากลับกันอย่างปลอดภัยครับ ได้มาทั้งหมดสองคิวนะ แต่ว่าได้ของแดงมาครับ